สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็ อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเขามาเยี่ยมชมอ่าเครือข่ายนะครับผู้เลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพราะว่าอ่าเครือข่ายนี่นะครับเพิ่นมีความประสบความสำเร็จนะครับในการบริหารกลุ่มนะครับในการเรื่องการตลาดการดูแลสมาชิกนะครับมื้อนี้เราก็สิมาคุยกับอ่าประธานเครือข่ายนะครับแล้วก็ อ่าคณะกรรมการต่างๆของเพิ่นนะครับมื้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็สิแนะนำเป็นที่ปรึกษาเครือข่ายนะครับ อ่าคุณจรัญเดชโยธาฤทธิ์นะครับมื้อนี้นะครับเพิ่นก็มาอยู่นำเฮานะครับแล้วก็เพิ่นสิมาแนะนำนะครับอ่า ประธานกลุ่มแล้วก็กรรมการกลุ่มให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักนะครับเดี๋ยวเราไปชมนำกันครับ
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะนะครับทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้ขอบคุณนะครับ ช่องบ่าวรุทเนาะครับเนาะคนนี้มาเยี่ยมเยือนเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงแพะแกะ
ครับ ครับ
ของจังหวัดอุบลราชธานีเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
เมื่อนี้นะครับขออนุญาตนะครับบอกเป็นภาษาภาคกลางเนาะเพราะว่ามีเอฟ
ครับผม
ซี ของบ่าวรุทหลายๆท่านนะครับติดตามว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะฮะ
ครับ ครับ
บางภาคนี่เพิ่นฟังภาษาบ้านเฮาบ่เข้าใจ
ครับ
นะครับกะกะทักมาทางบ่าวรุทว่าขอเป็นภาษากลางได้บ่นะครับมื้อนี้ก็เลยสิขออนุญาตพี่น้องอ่า
ครับ
เว้าหรือว่าพูดเป็นภาษาภาคกลางเนาะครับเนาะแต่ว่าคันตกลาวแนวใดก็จะว่ากันเด้อครับเด้อเนาะผมก็เป็น
ครับ
ที่ปรึกษาเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ ชื่อจรัญเดชโยธาฤทธิ์นะครับเนาะหรือว่าชื่อฟาร์มที่รู้จักกันในวงการแพะวงการงัวก็คือขุนเดชฟาร์มโคแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะณปัจจุบันนี้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงแพะอำเภอเมืองทลิกและก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงแพะแกะจังหวัดสำหรับ ผู้บริหารของเครือข่ายนะครับก็จะมีท่านแรกนะครับผม
ครับ
เครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นท่าน ปริญญาจันทมาศนะครับผม
ครับ
นะครับท่านเป็นประธานเครือข่ายนะครับ
ครับ
รองประธานคนที่หนึ่งก็คือท่านอภิชาติจันดาคูณนะครับผม
ครับ
ครับท่านรองประธานคนที่สองนะครับท่าน ทีไพฑูรย์ขาวดอกไม้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ คุณอนุกูลนะครับราชชมพูนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นคณะบริหารเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีอ่ะ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิมาคุยกับท่านประธานเพิ่นนะครับว่าความเป็นไปเป็นมานะครับในการอ่าเพิ่นได้มาตั้งเครือข่ายนี่ได้แบบใดนะครับเดี๋ยวเราสิมาคุยกับท่านประธานนำกันครับอ่าเชิญท่านประธานเลยครับ
ครับความเป็นมาของ การจัดตั้งเครือข่ายนะครับ ก็เกิดจาก เมื่อก่อนนะครับ
ครับ
แต่ละฟาร์มก็ต่างคนต่างเลี้ยงเนาะ
ครับ
แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการตลาด
ครับ
นะครับ เราก็มาเลยมาคุยกันว่า เราจะทำยังไงดี
ครับ
ในเรื่องของการต่อรองราคากับพ่อค้า
ครับ
อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับพ่อค้าเขาจะวิ่งไปจับ ตามฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ให้ราคาถูกนะครับเพราะว่าคนที่เลี้ยงจะไม่รู้ว่าราคา
ครับ
จะอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ
สุดท้ายก็เลยมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงดี ก็เลยมา มารวมมารวมตัวกันนะครับ
ครับ
เพื่อจะตั้งเป็นกลุ่มนะครับ
ครับ
ก็เริ่มเริ่มจากกลุ่มในลักษณะของเป็นเกษตรเป็นกลุ่มย่อย
ครับ
ขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็มีการมีบางกลุ่มก็จะตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับ
นะครับ ก็เลย รวบรวมกันในกลุ่มย่อยแล้วก็วิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเป็นเครือข่าย
ครับ ครับ
โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงาน ปศุสัตว์
ครับ
จังหวัดนะครับ โดยกรมส่งเสริมเอ้ยกรมปศุสัตว์นะครับ
ครับ ครับ
ในรูปของเครือข่ายที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่าย อ่าเกษตรกรผู้เลี้ยงแกะแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ในชื่อของเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงแกะ
ครับ
จังหวัด
ครับ เอ่อเครือข่ายนี่นะครับ อ่าก่อตั้งขึ้นมานี่เฮามีวัตถุประสงค์อิหยังครับ
ครับสำหรับในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับ เดี๋ยว ให้ท่านรองอภิชาตินะครับ
ครับ
ชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดนิดนึงครับ
ครับเชิญท่านรองครับ
ครับผมในเรื่องวัตถุประสงค์ในการ จัดตั้งเครือข่ายนะครับ ข้อแรกก็หนึ่งเป็นจุดรวบรวม หรือตลาดกลาง
ครับ
ไว้รวบรวมแพะให้กับพ่อค้า
ครับ
สองเป็นจุดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ในการเช่น เรื่องการจัดการฟาร์ม
ครับ
การดูแลรักษาสุขภาพสัตว์
ครับ
ให้กับสมาชิกในเครือข่าย
ครับ
เป็น และเป็นที่ประสานงาน
ครับ
หน่วยงานต่างๆ
ครับ
ให้กับสมาชิกเครือข่าย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ความรู้
ครับ
เกี่ยวกับการช่วยเหลือของโครงการรัฐต่างๆ ครับผม
ครับ ครับ
และข้อสุดท้าย
ครับ
เป็นที่ปรึกษา ในด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ครับ
ให้กับสมาชิกของเครือข่าย
ครับ
ผม
ครับก็แสดงว่ากลุ่มนี้ก็ตั้งมาขึ้นมาเพื่อ support นะครับเพื่อดูแล อ่าเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะของอุบลโดยเฉพาะนะครับก็คือดูแลทุกอย่างเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมถามอีกคำถามหนึ่งนะครับอ่าเรื่องการตลาดเนี่ยเขามีการดูแล อ่าให้กับสมาชิกเครือข่ายนี่แบบใดครับ
ในเรื่องการตลาดนี้ขอให้ท่านรองดีไปทูลเป็นคนตอบนะครับจะเก่งในเรื่องนี้มากครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผมสำหรับเรื่องตลาดเนาะผมเป็นคนดูแลโดยตรงร่วมกับทีมนะครับ
ครับ
ก็จากประสบการณ์ที่ สาม ปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
เราได้เดินทางไปที่ประเทศลาว
ครับ
ได้พูดคุยกับพ่อค้าเวียดนาม
ครับ
พ่อค้ามาเล
ครับ
นะครับตอนนี้ก็จะมีพ่อค้าที่เป็นกัมพูชา
ครับ
เข้ามาติดต่อ
ครับ
ซึ่งอ่าโดยรวมแล้วเนี่ยแพะที่เราผลิตเนี่ยในอีสานใต้
ครับ
ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของพ่อค้า
ครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยอ่าเขาต้องการมาที่สัปดาห์ละ สองร้อย ตัว
ครับผม
นะครับอ่าจากสถานการณ์โควิด ในช่วงก่อนโควิด
ครับ
อ่าราคาแพะที่เราขายเนี่ย
ครับ
จะพุ่งไปสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท
ครับ
นะครับแต่พอเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ
อ่าชายแดนแต่ละประเทศมันก็ปิดเนาะ
ครับ
มันก็ราคามันก็เลยลดลง
ครับ
ครับแต่ตอนเนี้ยสถานการณ์กำลังดีขึ้น เพราะว่าอ่าเริ่มมีการซื้อของพ่อค้าเข้ามา
ครับ
ตอนนี้ก็อ่าในทีมงานของเครือข่ายเราเนี่ยมีการส่งแพะออกไปแล้วหลักพันตัว
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็กำลังมาปรึกษากันอยู่ว่าการตลาดของเราเนี่ยจะดำเนินไปในแนวทางไหน
ครับ
ก็คือจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เรากลับมานั่งคิดว่านอกจากแพะที่เราขายเป็นตัวนะครับโดยขายเป็นน้ำหนักเนี่ยอ่าสิ่งที่ผมกำลังประสานงานก็คือ
ครับ
เราจะพาเกษตรกรเนี่ยเข้าไปที่ที่กรมส่งเสริม
ครับ
การแปรรูป
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆซึ่งจะช่วยให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะการส่งเสริมการบริโภคในประเทศ
ครับ ครับ
ให้เกิดขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแพะของเราจะเป็นการส่งออกไปนอกประเทศ
ครับ
แล้วเอาไปบริโภคต่างประเทศ ซึ่ง
ครับ
ถ้าเราสามารถส่งเสริมให้อ่าคนไทยเรากินเนื้อแพะเนี่ยอ่าเราก็สามารถส่งเสริมให้คนเลี้ยงเพิ่มขึ้นมากเลยอีก
ครับ ครับ
ครับผม
ครับก็ก็ก็สรุปได้ว่าก็คือทางกลุ่มนะครับก็มีการอ่ารวบรวมแพะจากจากสมาชิกเนาะ
ครับผม
เพื่อที่จะไปต่อรองราคาในการขายให้มันได้ดีขึ้นกับพ่อค้าเนาะครับแล้วก็อ่าเป็นตัวแทนของสมาชิกส่งออกอีกแม่นบ่ครับ ผมเข้าใจถึงเนาะ
ครับผม
โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมขอถามอีกคำถามหนึ่งนะครับอ่าเกษตรกรผู้เลี้ยงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสิไปถามกับเกษตรกรผู้เลี้ยงใหม่นะครับ ว่าเพิ่นมีอ่าความรู้สึกจังไดนะครับ ในการเข้ามาร่วมกลุ่มเครือข่ายแห่งนี้นะครับ ว่าเพิ่นมีความรู้สึกจังไดนะครับ ในการมาเริ่มต้นในการเลี้ยงเนาะอ่าเชิญครับ
ครับผมอนุกูลราชชมพูนะครับ
ครับ
เป็นเกษตรกรที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงแพะแกะนะครับ
ครับ
เริ่มเลี้ยงได้ประมาณหนึ่งปี
ครับ
ช่วงช่วงแรกที่เริ่มเลี้ยงศึกษาอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ
ครับ
ปัญหาก็จะเป็นเรื่องอาหาร
ครับ
การดูแลรักษาเกี่ยวกับโรคนะครับ
ครับ
พอได้มาเป็นสมาชิก
ครับ
ของเครือข่าย
ครับ
เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะ
ครับ
อุบลราชธานีนะครับ
ครับ
ก็มี ทางคณะกรรมการนะครับ
ครับ
ให้ความรู้
ครับ
เกี่ยวกับโรคนะครับ การรักษาโรค
ครับ
อาหาร
ครับ
ต่างๆนะครับทำให้
ครับ
เราไม่ต้องไปกังวลนะครับเรื่องในการเลี้ยง
ครับ
เพราะว่ามีพี่ๆนะครับคอย support เรา
ครับ ก็
นะครับทุกๆเรื่อง
ก็ เท่าเท่ากับว่ากับเขามาอยู่เป็นสมาชิกเครือข่ายเนาะครับก็จะมีรุ่นอ่าพี่ที่เป็นเลี้ยงก่อนให้คำแนะนำในการอ่าให้อาหารเรื่องยาเรื่องการตลาดแม่นบ่ครับ
ครับผมรวมถึงพ่อแม่พันธุ์นะครับ จากฟาร์มของเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะ
ครับ ครับ
อุบลราชธานีนะ
ครับ
จากการที่เลี้ยงมาได้
ครับ
ประมาณหนึ่งปีนะครับ
ครับ
จากการสัมผัสแล้วนะครับ
ครับ
แพะแกะยังเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ
ครับ
ในจังหวัดอุบลเรานะครับ ในเครือข่ายของเรา
ครับ
การผลิตก็ยังไม่ยังไม่พอกับความต้องการของพ่อค้านะครับ
ครับครับก็สรุปว่าก็เขามาเลี้ยงก็รู้สึกดีขึ้นแม่นบ่ครับ
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
เนาะครับเนาะ
อ่าสำหรับเกษตรกรที่ต้องการที่จะเริ่ม
ครับ
เลี้ยงนะครับ หรือสนใจที่จะเลี้ยงนะครับ
ครับ
อ่าก็ศึกษาเรียนรู้จากอ่าคลิปต่างๆที่อยู่ในโซเชียลนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถ
ครับ
เข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มของเครือข่ายสมาชิกเครือข่ายเรา
ครับ
ได้ทุกฟาร์มนะครับ
ครับ
มีหลายๆฟาร์มในจังหวัดอุบลทุกอำเภอฮะมี
ครับ
มีฟาร์มที่จะสามารถแนะนำได้นะครับ แล้วก็สำคัญคือก็ในเรื่องของอาพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ครับ
พ่อแม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อกับทีมงานเครือข่าย
ครับ
นะครับ เพื่อจะอ่าจัดสรรแล้วก็จัดหาให้
ครับ
สำหรับคนที่ต้องการนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เขามาคุยกับอ่าที่ปรึกษานะครับอ่าพี่คุณเดชนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเจ้าของสถานที่นะครับอ่าที่เฮ้าในท้ายถ้ำมือนี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปคุยแล้วก็เพิ่นน้ำกันครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณบ่าวรุดนะครับ
ครับ
น้องไส้
ครับ
น้องไส้น้องไส้หลา
ครับ
เดชนะครับผม <laughs> ขออนุญาตนะครับวันนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษาภาคกลางเนาะ
ครับ ครับ
อย่างที่พูดต้นตอนอาเข้าคลิปใหม่ๆนะครับว่า
ครับ
มี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านบอกไม่เข้าใจอ่าเป็นบางคำของภาภาษาอีสานเพราะว่า
ครับ ครับ
เอฟ ซี ของบ่าวช่องบ่าวรุดนี่เยอะเหลือเกินนะครับทั้งภาคกลางภาคเหนืออีสานออกตกใต้เยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับท่านที่คิดจะเลี้ยงแพะนะครับ
ครับ ครับ
ให้เป็นอาชีพเสริม
ครับ
อ่าเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับ
ครับ
ก็ทางเครือข่ายอ่าเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
ผู้บริหารอ่าทั้งหมดทุกท่านนะครับก็ยินดี
ครับ ครับ
สำหรับอ่าเกษตรกรรายใหม่ทุกท่านนะครับ
ครับ
อ่าสามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเราพร้อม
ครับ ครับ
ที่จะให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ ครับ
อ่า การบริหารจัดการฟาร์ม การบริหารจัดการเรื่องอาหารแปลงหญ้า
ครับ ครับ
การบริหารจัดการหลาย ๆ ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ
ครับ ครับ
อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งในเครือข่ายเราเนี่ย
ครับ
ก็จะมีผู้ชำนาญการในแต่ละด้านนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาดด้านบริหารจัดการนะครับ
ครับ ครับ
ด้านสุขภาพสัตว์นะครับ
ครับ
เรามีพร้อมนะฮะ
ครับ
เกษตรกรที่เข้ามาแล้วเนี่ยสบายแน่นอนครับ
ครับ
เข้ามาแล้วท่านผลิตอย่างเดียว
ครับ
ไม่ต้องไปหาที่ขายนะครับ
ครับ
มาที่นี่
ครับ
เรามีทั้งซื้อทั้งขายครบวงจรให้ท่านนะฮะ
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
นะครับผม
ครับก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดที่สนใจนะครับก็ถือว่าอ่าเพิ่นได้มีการอ่าดูแลอย่างอบอุ่นนะครับ ผู้ใดต้องการก็เชิญนะครับอ่าติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์หรือว่าสิมาเบิ่งงานกับอ่าพี่คุณเดชเพิ่นหรือว่าฟาร์มอื่นๆที่เป็นเครือข่ายเพิ่นนะครับก็ได้คือกันนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เขาไปชมฟาร์มตัวอย่างของเพิ่นนะครับอ่าซึ่งเป็นอ่าฟาร์มที่เพิ่น อ่าเฮ็ดครบวงจรอีหลีนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับ แล้วก็อ่าเป็นพี่คุณเดชนะครับเพิ่นสิเป็นอ่าไกด์นะครับพาเฮาเยี่ยมชมแล้วก็ให้คำแนะนำของมื้อนี้นะครับ ไปกันเลยครับ
ครับ